ว่ากันว่าสมิง หรือเสือสมิง คือผู้ที่มีวิชาอาคมแกร่งกล้าและสามารถจำแลงกลายเป็นเสือได้ หรือก็คือเสือที่กินคนเข้าไปมากๆจนวิญญาณคนตายเข้าสิงและสามารถแปลงเป็นคนได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนเล่าต่อๆกันมาอย่างเนิ่นนาน และมักจะเป็นที่ต้องห้ามให้นึกถึงที่จะทักทายกันในเวลาที่จะต้องเข้าไปในป่า ชีวิตของผู้คนในชนบทนั้นมักจะคุ้นชินและอยู่ร่วมกับธรรมชาติมาอย่างเนิ่นนาน ตามแบบอย่างที่เป็นมาแต่ไหนแต่ไร เหมือนกับชีวิตของพรานธงชัย ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวและใช้ชีวิตเป็นพรานป่าซึ่งขึ้นชื่อมานานหลายสิบปี และในค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนที่พรานธงชัย ได้พักผ่อนอยู่กับกลุ่มเพื่อนพรานที่เป็นทั้งเพื่อนและลูกหลานที่สืบทอดต่อการเป็นพรานจากครอบครัว
พี่ธงชัย ฟังพี่เล่ามาก็หลายเรื่องแล้ว มีช่วงไหนบ้างที่พี่คิดว่ามันน่าท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นแบบที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดป่ะพี่ มีไหม
<laughs> พวกเองเนี่ยนะ ชอบจริงๆ เรื่องอะไรแบบเนี้ย สักวันพวกเองก็ต้องได้เจอ แต่ถ้าอยากจะฟังเรื่องของข้า ข้าก็จะเล่าให้ฟัง ถือว่าเป็นประสบการณ์ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังอย่างพวกเองก็แล้วกัน ตอนข้ายังหนุ่ม ป่าก็คือป่า ไม่มีอะไรหรือสิ่งไหนที่จะเหมือนป่า สวน ไร่ มันก็ต่างกันออกไป โดยเฉพาะถ้าเองได้รู้ว่าป่ามีบางสิ่งที่น่ากลัวรออยู่ สมิงคือสิ่งที่พวกเองคงเคยได้ยินมาบ้างสินะ
พรานธงชัยได้เริ่มเล่าย้อนไปในช่วงที่ยังเป็นหนุ่ม และออกเดินทางไปตามป่าต่างๆพร้อมกับเพื่อนพรานอีกสี่คน นั่นก็คือ พรานจิ้ม พรานไทย พรานหน่อง และพรานป่อง ทั้งห้าคนมักจะออกเดินทางและตามหาของดีออกไปขายและทำรายได้ดีมาเสมอเสมอ เหมือนกับในครั้งนี้ที่พวกเขาทั้งห้าได้เข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง ที่ได้ยินมาว่ามีของดีถูกซ่อนเอาไว้อย่างมากมาย แต่พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วข่าวลือนั่นมันเป็นเพียงกับดักที่บางสิ่งในป่าแห่งนี้ตั้งใจที่จะหลอกล่อให้ผู้คนหลงกลเข้ามา
จิ้ม เอ็งว่ามันเงียบแปลกๆไหมวะ
อืม ก็จริงนะ เงียบแบบนี้เหมือนจะมีลางสังหรณ์ไม่ดีเท่าไหร่เลย
เริ่มชักจะง่วงแล้วสิ ข้าว่าเรารีบเข้านอนกันเถอะ
ช่วยด้วย ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
เสียงของผู้หญิงดังขึ้น ดึงเอาความสนใจของพรานธงชัยและพรานจิ้มให้ชะโงกหน้าลงไปมอง แต่ทั้งสองก็รู้ดีว่าหญิงสาวที่ร้องขอความช่วยเหลือนั้นไม่ใช่คน และเพราะรู้อย่างนั้น ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจนอนหลับพักผ่อนเหมือนกับเพื่อนพรานคนอื่นๆอย่างไม่สนใจหญิงสาว พรานธงชัยที่พลอยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ได้ตื่นขึ้นด้วยความงุนงง ราวกับว่ามีบางสิ่งปลุกให้เขาตื่นขึ้นมา พรานธงชัยมองดูคนอื่นๆก็เห็นว่ายังคงนอนหลับกันอยู่ แต่พรานจิ้มนั้นได้หายไป และเมื่อมองดูดีๆมือของคนที่คาดว่าน่าจะเป็นพรานจิ้ม ก็โผล่อยู่ที่บันไดนั่งห้าง พรานธงชัยนึกแปลกใจและชะโงกหน้าลงไปดู ก็ต้องตกตะลึงเป็นอย่างมากที่ได้เห็นพรานจิ้มเหลือเพียงแค่ครึ่งตัว และอีกครึ่งตัวกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนเสือกำลังกัดกินอยู่
ไม่ ไม่น่าลงไปเลย
เสียงที่แผ่วเบาของพรานจิ้มบอกให้รู้ว่าเพราะเขาลงไปข้างล่างถึงต้องพบเจอกับจุดจบแบบนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรพรานที่ชำนาญป่าอย่างพรานจิ้ม ถึงได้ลงไปและต้องจบชีวิตตัวเองลงอย่างน่าอนาจใจ ภาพเหตุการณ์ที่บางสิ่งบางอย่างเสมือนกึ่งคนกึ่งเสือ กระโดดคาบร่างท่อนบนของพรานจิ้มวิ่งหนีหายไป ทำให้พรานธงชัยตกใจ และรีบปลุกเพื่อนพรานคนอื่นๆ แต่เมื่อพรานคนอื่นๆหันมา ก็ทำเอาพรานธงชัยต้องตกใจอีกรอบ และครั้งนี้เขาก็ไม่ทันระวังหงายหลังกำลังจะตกลงจากนั่งห้าง แต่พรานไทยและเพื่อนพรานอีกคนที่ตอนแรกเห็นว่าเขาตาโบก็เข้าคว้าพรานธงชัยเอาไว้ได้ทัน ระวังหน่อยสิธงชัย เอ็งตกใจอะไรวะ บอกแล้วไงว่าให้ตั้งสติอะ เสียงก่นคำรามของบางสิ่งบางอย่างดังขึ้นที่เหนือหัวของพรานไทย และไม่ทันที่พรานไทยจะได้รู้ว่ามันคืออะไร สิ่งนั้นก็กระชากพรานไทยขึ้นไป และกัดจนศีรษะของพรานไทยหลุดออกจากบ่า เลือดสาดกระเซ็น พรานธงชัยเองก็ตกลงมาจากนั่งห้างกระแทกกับพื้นอย่างรุนแรง พรานธงชัยค่อยๆฟื้นตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงง และพบกับแสงสว่างของแสงแดดที่สาดส่องมาทำให้เขารู้ว่า ตัวเองนั้นสลบตั้งแต่ตอนที่ตกลงมาจนถึงฟ้าสว่าง เมื่อรวบรวมสติได้แล้ว พรานธงชัยก็มองหาเพื่อนพรานคนอื่นๆ แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่แล้ว มีเพียงแต่ร่องรอยของเลือด รอยเล็บของสัตว์ขนาดใหญ่ และรอยเท้า รวมไปถึงนั่งห้างที่หักลงมาราวกับว่ามีเหตุการณ์ที่รุนแรงเกิดขึ้น จนนั่งห้างไม่อาจทนรับไหวจึงได้พังลงมาในที่สุด พรานธงชัยรู้ดีแล้วว่า เขาจะต้องพาตัวเองออกไปจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุด แต่ทว่ามันกลับลึกลับและซับซ้อนกว่าที่เขาจะคาดเดาได้ บางครั้งก็เหมือนเดินวนไปวนมา แต่โชคยังดีที่เขาพอจะได้เจอกับลำธารให้ได้ดื่มน้ำเข้าไปในร่างกายได้บ้าง พอออกมาจากจุดที่วนเวียนอยู่ได้ ก็ต้องเจอกับพวกสมิงไล่ตามหมายจะเอาชีวิต จนเขาต้องหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ ไม่มีแม้แต่เวลาจะได้หลับพักผ่อน ต้องมีสติเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาในเวลากลางคืน ดูเหมือนการไล่ล่าของเสือสมิงจะหนักมากขึ้นเรื่อยๆ บวกกับความเหนื่อยล้าที่ทำให้พรานธงชัยนั้นไร้เรี่ยวแรง ที่จะปีนขึ้นต้นไม้และไม่ทันได้ระวัง จนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากเสือสมิงที่ตามติดหวังเอาชีวิตเขาไม่ยอมหยุดหย่อน และเพราะมีแรงที่เหลือน้อยเหลือเกิน พรานธงชัย ได้วิ่งหนีและสะดุดล้มลงกับพื้น และนั่น ก็เป็นเหมือนกับแรงเฮือกสุดท้ายที่เขามีในการพยุงตัวเองให้พยายามลุกขึ้นมา
ไม่รอดแล้วสินะ
พรานธงชัยคิดว่าตัวเองคงไม่มีทางหนีรอดไปได้อย่างแน่นอน แต่แสงสว่างที่ปรากฏขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ก็ทำให้พรานธงชัยรู้สึกได้ถึงโอกาสที่จะมีชีวิตรอดขึ้นมาอีกครั้ง พระรูปหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าพรานธงชัย และรัศมีของแสงนั้นก็ทำให้เสือสมิงมีอาการโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก พระรูปนั้นได้เดินเข้ามาปกป้องพรานธงชัยเอาไว้ เสือสมิงที่เข้ามาทำร้ายก็โดนแสงสว่างนั่นสะท้อนออกไปจนมีรอยบาดแผลเหมือนกับโดนคมมีดฟันบนเรือนร่างของเสือสมิง
ตั้งจิตให้มีสติ มั่นคง และระลึกหมายถึงความตั้งใจที่อยากจะออกไปจากที่นี่ และช่วยสวดมนต์ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อาตมาขอเพียงเท่านี้ โยมจะช่วยทำให้ได้หรือไม่
สิ่งที่พระรูปนั้นขอกับพรานธงชัยไม่ใช่เรื่องยากอะไร และพรานธงชัย ก็ทำตามที่พระรูปนั้นบอกอย่างตั้งใจ มันเหมือนการส่งพลังบางอย่างที่ประสานกันจนรวมเป็นรัศมีแสงขนาดใหญ่ ซึ่งขับไล่ให้เสือสมิงกลัวเกรงจนต้องหนีไป และเมื่อเสือสมิงได้หนีไปแล้ว พระรูปนั้นจึงได้เดินเข้ามาหาพรานธงชัย พร้อมกับผลไม้และน้ำให้แก่เขา
กินซะเถอะโยม จะได้มีแรงออกไปจากที่นี่ อาตมาจะช่วยนำทางโยมออกไปเอง ตอนนี้กินเสียก่อนเถอะนะ
ในที่สุด พรานธงชัยก็เอาชีวิตรอดออกมาจากป่าสมิงได้ ด้วยการนำของพระธุดงค์ที่เข้ามาช่วยเอาไว้อย่างไม่รู้ที่มาที่ไปของพระท่านเลย
เดินต่อไปเถอะ ที่หมู่บ้านนั้นคงจะมีคนช่วยโยมให้ดีขึ้นได้ ตอนนี้ก็คงหมดหน้าที่ของอาตมาแล้ว
หลวงพี่ครับ หลวงพี่มาจากที่ไหนครับ มีโอกาสผมจะตามไปกราบไหว้
สาธุในความตั้งใจของโยมเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่เราได้ยินอย่างนั้น ตอนนี้เราคงต้องไปแล้ว
หลวงพี่จะไม่ไปพักในหมู่บ้านด้วยกันเหรอครับ ผมจะได้ขออาหารหรือผลไม้คืนหลวงพี่ด้วย
ขอบใจนะโยม อาตมาต้องไปแล้ว สาธุนะโยม
และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่พรานธงชัยได้เข้าไปพบเจอในป่าสมิง ซึ่งตัวเขาเองก็ยังคงระลึกถึงพระธุดงค์รูปนั้นอยู่ได้เสมอไม่มีวันลืม และมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้เรียนวิชาอาคมอย่างจริงจัง จนกลายเป็นพรานธงชัยที่แกร่งกล้าได้ถึงขนาดนี้
โอ้พระรูปนั้นคงจะมีบารมีมากเลย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่อีกไม่นานถ้าตกลงรับปากจ้างกับพวกนายหัวฝรั่ง ก็คงต้องไปที่ป่าสมิงอีกรอบ
ฮะ พี่ยังจะกล้ากลับไปอีกเหรอพี่ น่ากลัวขนาดนั้นน่ะ
ค่าจ้างมันล่อตาล่อใจ อีกอย่างก็พอรู้มาบ้างแล้วว่าต้องเจอกับอะไร แต่ว่าข้าก็ยังหวั่นๆใจอยู่เหมือนกัน คงต้องคิดดูอีกรอบว่าจะตกลงหรือไม่ตกลง
ถ้าพี่จะไปแล้วก็ฉันขอ
ตามไปด้วยเหรอวะ
ขอไม่ตามไปด้วยนะพี่ ได้ฟังแล้วฉันว่าฉันคงไม่รอดแน่ๆเลย
ปัดโธ่เอ้ย <laughs>
ความท้าทายบางอย่างอาจแลกมาด้วยชีวิต เพราะอย่างนั้นการครองสติให้มั่น และรู้จักระแวกระวัง และรอบคอบในการใช้ชีวิต ย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด